โอ้ พอรถหมอลำก็เต็มแล้วพี่น้อง เฉพาะรถหมอลำก็เต็มแล้วโอ้ขั้นหลัง ฮอดขั้นหลัง เป็นพื้น โอ้ยวันนี้ครัวเราอยู่สระอโนดาตเนาะ
แปลว่าไม่มีน้ำไม่ต้องเถียงเลย
อืม โอ้เย็นมากเลยนะอุ้ย ดาราเนาะ ดารา
ไม่ไม่พอค่าข้าวเลย
ฮะ
ข้าวหกสิบ
เออก็ออกเองบ้างเป็นไร
น้ำอีกสามสิบ
น้ำยังสามสิบ
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เต้นอีกท่าหนึ่ง
สวัสดีค่ะ โอ้ยไม่เอาไปหาสูตรนั้นมา
ชุดยัง
ที่เขาเต้นอ่านซักไล่เนี่ย
อ๋อ อันนี้รถยังรถลำโพงบ่นี่ สวัสดีจ้าโอ้ยไปยังไงมายังไง น้องฟ้าใส บรรยากาศ บรรยากาศครับผมนี่โอ้ ฮะ ไปต่อเขาพุ่นแล้ว บ่ ถามพยุทธแล้ว ตอนนี้แล้วหรือเปล่า นี่ยัง พี่น้องครับบรรยากาศ บรรยากาศสดๆเลยนะครับเนี่ย ลงได้ เตรียมพร้อมจะตั้งเวทีแล้วครับ สลงอาบน้ำยัง เดี๋ยวก็ตั้งเวทีแล้วครับเตรียมความพร้อมตั้งเวทีนะครับเนี่ย แค่รถหมอลำก็เต็มแล้วครับ โอ้ พ่อใหญ่ไปใส่
จวด
เอาไผมาหับเรา โอ้ เตรียมความพร้อมนะครับตั้งเวทีนะครับ ยอดครับผม บ่เอาดอกครับผม
น้องงานน้องบอกด้วย อากาศจะหนีที่ล็อกแดงนะนี่แหละหมดแล้ว
กลางใส มึงลงมามึงตื่นไหมมึงอย่าท่านเว้าหันเว้าดีเขาจะเขาจะกลางสายงดท่านหูอีผีหลอกมึงเอ้ย
ภาวะกลาง บอกไว้คือน้องบอก อาการอาการความมันอยู่มันมีหมองนาง
มึงหูไปเขาจะกลางใสมึงอย่าท่านสรุป เขาก็คนคือกันล่ะ เขาจะมากลางยังความดีพูดเขากลางพูด
ก็จะการไปทำ
โอ้กล้าหมอแม่นอันไม่ไทยสัน
พ่อบาปลายมันโมเมนกาม
อู้รถบีเอ็มมากละฉลง มาละฉลงอยู่นี่ครับ
วันนี้มารับหนู
อุ้ยแค่ผัวยังเอาไม่คุ้มเลย เพื่อเขาโทรมาบอ
โมมี โมมีผัวค่ะ
ผัวโทรมาบอ
โมมี
อย่ามา
โมมีโท โมมีโท
มึงคือผู้ชายเด้ฉลงมึงเป็นผู้ชายซะ เป็นเกย์นี่ได้เกิดเลยแล้ว
เมื่อคืนเกกับมาหา
นาน
มาหาลังไว้ที่เอาตีใหม่พอ
อันนี้ก็
เอาตีใหม่พอเขาบอกว่าหนูน่ารัก
อื้อ
โอ้เอา
ตรงไหน
อื้อ
อืม
อื้อ
โอ้ยพอ
แต่ข้าว่าที่เลี้ยงกันหมูกระทะพอบอกมือแรง
มือแรงใส่
คือขี้โตน
ใส่
เป็นโลครับเป็นโล
อยากกินอยู่โอเคจัดไป
เลี้ยงพอได้เด้อ
โอเค
ป๊าดเดี๋ยวหน่อย จะลงสีเหลืองมาแรง
ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มเออ
เฉพาะคอยได้ บอจ้า
อยู่บ้างค่ะ โอ้ยสิทำแบบใดก็ทำเถิด
เอาเขาจะตั้งแล้วแหม
เขาจะหันหน้ามาทางพี่
หันไปพุ่น
ตั้งเสียงกี่บอก
โอ้ย บอกน้ำคนโง่นั่นบอกอยากเนาะยายหนุ่ยเนาะ พุ่นไปลงบวกพุ่น
หนูอาบน้ำแล้ว
มองบวกมองบวก
หนูอาบน้ำ
รู้จักไหมคำว่ามองบวกนะบัดนี้ถ้าจะอาบน้ำใช้มือแรง
นี่เดี๋ยว
อาบบวกนี่บ่
ตามหม้อหมดแล้ว
มันไปงานปิดวิกซะ
ปิดวีคครับร้อยสี่สิบนะครับ
โอ๊ย
บัตรร้อยสี่สิบนะครับ ไป
คนเต็ม
เห็นเห็น อาโกโก้ไม่เห็นไปคู่แข่งอันดาร่าเลย เดาดีดีงบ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  คือสร้างสีกใหม่นี่ละเดา
หากินตีนเยอะ
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับบรรยากาศกำลังจะตั้งเวทีนะครับ
เด้อที่รัก เอ้ยที่ลูกของลูกครับ
เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับผม มองนอนคอยละมือนี่ บ่ายสองครับ จะบ่ายโมงบ่ายโมงยี่สิบบ่ายสองน่าจะได้ตั้งนะครับ ถ้าอยู่ที่หยิบเก่าไม่น่าเรียนอยู่เครื่องในร้อยกิโลไปบาท
ไกลเลยเนาะ
ร้อยเจ็ดสิบถึงบ่วะ
ประมาณมานี่แหละ
ปั๊ม บอไกลกว่านี้อีกอยู่ เจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากนะครับ ดีแต่ได้อาบน้ำมาของเสา